การจำแนกกลุ่มของสารประกอบอินทรีย์ตามการละลาย การละลายหมายถึงการรวมตัวของสารสองชนิดขึ้นไปเป็นสารละลายเนื้อเดียวกัน สารที่มีปริมาณมากกว่าเรียกว่าตัวทำละลาย สารที่มีปริมาณน้อยกว่าเรียกว่าตัวถูกละลาย ซึ่งอาจจะเป็นของแข็งหรือของเหลวก็ได้ ในการทำการทดสอบการละลาย กรณีที่ตัวถูกละลายเป็นของแข็ง ใช้สารปริมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงในหลอดทดลอง เติมตัวทำละลาย ซึ่งในที่นี้คือน้ำจากขวดน้ำกลั่น จากนั้นเขย่าเบาๆ ถ้าตัวถูกละลายสามารถละลายในตัวทำละลาย จะสังเกตเห็นว่าสารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน กรณีที่ตัวถูกละลายเป็นของเหลว เมื่อเติมตัวทำละลายลงไป ถ้าสารสามารถละลายในตัวทำละลายได้ จะสังเกตเห็นสารละลายเป็นเนื้อเดียวกันเช่นเดียวกัน การละลายของสารประกอบอินทรีย์ในตัวทำละลายต่างๆ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักสองปัจจัย คือ สมบัติทางกายภาพ ได้แก่ความเป็นขั้ว ขนาด และรูปร่างเป็นต้น สมบัติทางเคมี ได้แก่ความเป็นกรด เบส การทำปฏิกิริยาเคมีตามชนิดของหมู่ฟังก์ชัน สารที่มีความเป็นขั้วที่คล้ายกันกับตัวทำละลาย ก็จะละลายกันได้ดี เช่นการละลายของเอทานอลและเฮกเซนในตัวทำละลายน้ำ เอทานอลเป็นแอลกอฮอล์ที่มีขนาดเล็ก ประกอบด้วยสองคาร์บอนและหมู่ไฮดรอกซี สามารถละลายน้ำได้ โดยโมเลกุลของเอทานอลสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำ ส่วนเฮกเซนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดแอลเคน ประกอบไปด้วย หก คาร์บอนและไฮโดรเจนอะตอม จัดเป็นสารที่มีขั้วต่ำ จึงไม่สามารถละลายน้ำได้ สามารถแสดงการละลายของเอทานอลและเฮกเซนในตัวทำละลายน้ำด้วยวิดีโอต่อไปนี้ ในหลอดทดลองที่บรรจุเอทานอลและเฮกเซนอยู่ ค่อยๆเติมตัวทำละลาย ซึ่งเป็นน้ำลงไป จากหลอดหยดทีละน้อย ให้สังเกตว่า ขณะที่ทำการหยดน้ำลงไป ต้องระวังไม่ให้ปลายหลอดหยดสัมผัสกับหลอดทดลอง เพราะจะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้ เขย่าเบาๆ จะเห็นว่าหลอดที่เป็นเอทานอลจะเห็นสารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แต่หลอดที่เป็นเฮกเซนจะสังเกตเห็นว่าเกิดการแยกชั้นขึ้น รูปร่างของโมเลกุลมีผลต่อการละลายของสารประกอบอินทรีย์ด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น การละลายของ เทอร์ชัรีบิวทิลแอลกอฮอล์และ นอร์มอลบิวทิลแอลกอฮอล์ในตัวทำละลายน้ำ เทอร์ชัรีบิวทิลแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์ที่มีโซ่กิ่ง สามารถละลายน้ำได้ดีกว่า นอร์มอลบิวทิลแอลกอฮอล์ที่เป็นโซ่ตรง สามารถแสดงการละลายของ เทอร์ชัรีบิวทิลแอลกอฮอล์และ นอร์มอลบิวทิลแอลกอฮอล์ในตัวทำละลายน้ำได้ด้วยวิดีโอต่อไปนี้ ในหลอดทดลองสองหลอด ที่บรรจุ นอร์มอลบิวทิลแอลกอฮอล์และ เทอร์ชัรีบิวทิลแอลกอฮอล์อยู่ ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละหยด เขย่าเบาๆให้เข้ากัน จะสังเกตเห็นว่าหลอดที่เป็น normal butyl alcohol เมื่อเขย่าจะเห็นว่าขุ่น และเมื่อทิ้งไว้นิ่งๆ จะเกิดการแยกชั้นระหว่างชั้นน้ำและชั้น normal butyl alcohol ส่วนหลอดที่เป็น tertiary butyl alcohol จะเห็นสารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นอกจากสมบัติทางกายภาพแล้ว การละลายของสารประกอบอินทรีย์ขึ้นอยู่กับสมบัติทางเคมีของสารนั้นๆ ซึ่งเป็นผลมาจากหมู่ฟังก์ชันของสารแต่ละชนิด เช่น กรดคาร์บอกซิลิกเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นหมู่คาร์บอกซี มีค่า พี เค เอ ประมาณ สี่ถึงห้า สามารถละลายได้ในตัวทำละลายที่เป็นเบสแก่ ได้แก่โซเดียมไฮดรอกไซด์ และตัวทำละลายที่เป็นเบสอ่อน ได้แก่โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สามารถแสดงการละลายของกรดอินทรีย์ที่เป็นของแข็งในตัวทำละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตด้วยวิดีโอต่อไปนี้ ในหลอดทดลองที่บรรจุกรดอินทรีย์ชนิดหนึ่งอยู่ ค่อยๆเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ทีละหยด เขย่าเบาๆ จะสังเกตเห็นว่ากรดอินทรีย์สามารถละลายได้ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ และเมื่อใช้ตัวทำละลายเป็นสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต กรดอินทรีย์ก็จะละลายได้เช่นเดียวกัน โดยจะสังเกตเห็นฟองแก๊สเกิดขึ้นด้วย สามารถแสดงการละลายของกรดคาร์บอกซิลิกด้วยตัวทำละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และตัวทำละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตด้วยสมการเคมีดังต่อไปนี้ ฟีนอลเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นหมู่ไฮดรอกซีเกาะที่วงอะโรมาติกมีค่า พี เค เอ ประมาณ สิบ ฟีนอลมีความเป็นกรดน้อยกว่ากรดคาร์บอกซิลิก ฟีนอลสามารถละลายได้ในตัวทำละลายที่เป็นเบสแก่ ได้แก่โซเดียมไฮดรอกไซด์ แต่ไม่ละลายในตัวทำละลายที่เป็นเบสอ่อน ได้แก่โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สามารถแสดงการละลายของฟีนอลด้วยวิดีโอดังต่อไปนี้ ในหลอดทดลองที่บรรจุสารจำพวกฟีนอลอยู่ ค่อยๆเติมตัวทำละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปทีละหยด พร้อมทั้งเขย่าเบาๆ จะสังเกตเห็นว่าฟีนอลสามารถละลายได้ในตัวทำละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ แต่กรณีที่ใช้โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นตัวทำละลาย จะเห็นว่าเมื่อหยดโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตลงไป เมื่อเขย่าเบาๆ จะเห็นว่าได้สารละลายขุ่นไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อนำหลอดทดลองทั้งสองหลอดมาเปรียบเทียบกัน จะสังเกตเห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเราจึงนำความสามารถในการทำปฏิกิริยากับตัวทำละลายกรดหรือเบสที่แตกต่างกันของสารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชันชนิดต่างๆ มาใช้จำแนกกลุ่มของสารประกอบอินทรีย์ได้ โดยทำการทดสอบการละลายด้วยตัวทำละลายชนิดต่างๆ ตามลำดับดังต่อไปนี้เริ่มต้นด้วยการนำสารประกอบอินทรีย์มาทดสอบการละลายด้วยตัวทำละลายน้ำ ถ้าพบว่าสารละลายน้ำต้องทำการทดสอบด้วยตัวทำละลายอีเทอร์ แต่ถ้าสารไม่ละลายน้ำต้องทดสอบต่อด้วยสารละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยจะกล่าวโดยละเอียดในสไลด์ถัดไปถ้าสารสามารถละลายน้ำได้ ให้ทำการทดสอบความเป็นกรดเบสด้วยกระดาษลิตมัส ว่าสารมีฤทธิ์เป็นกรดกลางหรือเบส จากนั้นนำสารตัวอย่างมาใหม่ เพื่อทำการทดสอบการละลายด้วยตัวทำละลายชนิดถัดไป ได้แก่อีเทอร์ ว่าสารนั้นสามารถละลายได้ในตัวทำละลายอีเทอร์ หรือไม่ละลายในอีเทอร์เมื่อทำการทดสอบการละลายด้วยน้ำและอีเทอร์แล้ว และพบว่าสารสามารถละลายได้ทั้งในน้ำและอีเทอร์ แสดงว่าสารนั้นมีความเป็นขั้วปานกลาง ส่วนใหญ่มักมีหมู่ฟังก์ชันหนึ่งหมู่ และมักมีคาร์บอนไม่เกิน ห้า อะตอม โดยที่สารนั้นอาจเป็นได้ทั้งกรด ได้แก่กรดคาร์บอกซิลิก เบสได้แก่เอมีน หรือเป็นกลางได้แก่แอลกอฮอล์ แอลดีไฮด์ คีโตน เอสเทอร์ ไนไตรล์ และเอไมด์ จัดกลุ่มสารจำพวกนี้เป็นกลุ่ม เอส หนึ่ง ถ้าสารละลายในน้ำแต่ไม่ละลายในอีเทอร์ แสดงว่าสารดังกล่าวมีความเป็นขั้วสูง มักมีหมู่ฟังก์ชันที่ประกอบด้วยออกซิเจนหรือไนโตรเจนมากกว่าหนึ่งหมู่ สารในกลุ่มนี้ได้แก่น้ำตาล กรดอะมิโน เกลือของกรดคาร์บอกซิลิก และเกลือแอมโมเนียมของเอมีน จัดกลุ่มสารจำพวกนี้ได้เป็นกลุ่ม เอส สอง แต่ถ้าทำการทดสอบการละลายด้วยน้ำแล้ว พบว่าสารไม่ละลายน้ำ ไม่ต้องทดสอบด้วยตัวทำละลายอีเทอร์ ให้นำสารมาใหม่ เพื่อทำการทดสอบด้วยตัวทำละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ถ้าสารละลายในสารละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวทำละลายที่จะต้องใช้ทดสอบต่อไปคือ สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แต่ถ้าสารไม่ละลายในสารละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวทำละลายที่จะต้องใช้ทดสอบต่อไป คือตัวทำละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ กรดไฮโดรคลอริก โดยรายละเอียดจะได้กล่าวในสไลด์ถัดไป ถ้าสารสามารถละลายได้ในตัวทำละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แสดงว่าสารตัวอย่างเป็นกรดที่แรง มีจำนวนคาร์บอนมากกว่า ห้า อะตอม จึงทำให้ไม่ละลายน้ำ สารดังกล่าวมีหมู่ฟังก์ชัน เช่นกรดคาร์บอกซิลิก กรดซัลโฟนิก กรดซัลฟินิก และฟีนอล ที่มีหมู่ดึงอิเล็กตรอนอยู่บนวงอะโรแมติก จัดกลุ่มสารจำพวกนี้ได้เป็นกลุ่ม เอ หนึ่ง ถ้าสารสามารถละลายในสารละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ แต่ไม่ละลายในสารละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แสดงว่าสารเป็นกรดที่อ่อน มีจำนวนคาร์บอนมากกว่า ห้า อะตอม จึงทำให้ไม่ละลายน้ำ สารดังกล่าวได้แก่สารฟีนอล สารอีนอล สารไนโตร และสารซัลโฟนาไมด์เป็นต้น จัดกลุ่มสารจำพวกนี้ได้เป็นกลุ่ม เอ สอง ถ้าสารไม่ละลายใน สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ไม่ต้องทดสอบด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แต่นำไปทดสอบการละลายต่อด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ กรดไฮโดรคลอริก ถ้าสารไม่ละลายทั้งในน้ำและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ให้นำสารมาใหม่และทำการทดสอบการละลายโดยใช้ตัวทำละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ กรดไฮโดรคลอริก ถ้าสารสามารถละลายใน สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ กรดไฮโดรคลอริก แสดงว่าสารมีความเป็นเบส มีจำนวนคาร์บอนมากกว่า ห้า อะตอม จึงทำให้ไม่ละลายน้ำ สารตัวอย่างที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้แก่เอมีน ชนิดปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และชนิดตติยภูมิ และสารไฮดราซีนเป็นต้น จัดกลุ่มสารจำพวกนี้ได้เป็นกลุ่ม B ถ้าสารไม่ละลายใน สิบเปอร์เซ็นต์ กรดไฮโดรคลอริก ให้นำสารมาใหม่เพื่อทำการทดสอบด้วยกรดซัลฟิวริกเข้มข้น ถ้าสารสามารถละลายหรือทำปฏิกิริยาได้กับกรดซัลฟิวริกเข้มข้น สารนั้นอาจเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัว เช่นแอลคีนและแอลไคน์ หรือเป็นสารที่มีขั้วแต่เป็นกลางและมีคาร์บอนมากกว่า ห้า อะตอม ได้แก่แอลกอฮอล์ แอลดีไฮด์ และคีโตน จัดกลุ่มสารจำพวกนี้ได้เป็นกลุ่ม N ถ้าสารไม่ละลายในตัวทำละลายใดๆ และไม่ทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริกเข้มข้น สารนั้นจัดเป็นสารเฉื่อย สารในกลุ่มนี้ได้แก่ไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัว และสารอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน แอลคิลเฮไลด์ และเอริลเฮไลด์ จัดกลุ่มสารจำพวกนี้ได้เป็นกลุ่ม I ในขณะทำการทดลอง นักศึกษามักมีคำถาม หรือไม่กล้าตัดสินใจว่าสารนั้นละลายหรือไม่ละลายในตัวทำละลายที่ใช้ ในที่นี้ขอเน้นย้ำนักศึกษาว่าไม่ควรใช้สารตัวอย่างปริมาณมากเกินไป โดยถ้าสารตัวอย่างเป็นของแข็งให้ใช้ขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว ถ้าเป็นของเหลวให้ใช้ประมาณ สองถึงสาม หยด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของปลายหลอดหยดด้วย การทดสอบการละลายด้วยตัวทำละลายอีเทอร์ และกรดซัลฟูริกเข้มข้น ต้องทำในหลอดทดลองที่แห้ง เนื่องจากอีเทอร์ไม่ละลายน้ำ และกรดซัลฟูริกเข้มข้น สามารถทำปฏิกิริยารุนแรงได้กับน้ำ ในการทดสอบการละลาย ให้เติมสารตัวอย่างลงในหลอดทดลองที่สะอาดก่อนเติมตัวทำละลาย ยกเว้นการทดสอบกับกรดซัลฟูริกเข้มข้น โดยเติมตัวทำละลายทีละน้อย พร้อมทั้งเขย่าเบาๆ หยุดการเติมตัวทำละลาย เมื่อสังเกตเห็นว่าสารละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมด แต่ถ้าสารยังละลายไม่หมด ให้เติมต่อไปได้ แต่ไม่เกิน สองมิลลิลิตร หรือ หนึ่งส่วนสี่ ของหลอดทดลอง ในการบันทึกผลการทดลอง จะบันทึกว่าสารตัวอย่างนั้นละลายหรือไม่ละลายเท่านั้น สารที่เราสังเกตเห็นว่าละลายได้บ้าง แต่ละลายไม่หมดให้บันทึกว่าไม่ละลาย การทดสอบการละลายด้วยตัวทำละลาย สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต จะสังเกตเห็นว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้น การทดสอบกับกรดซัลฟูริกเข้มข้น ต้องเติมกรดซัลฟูริกลงไปในหลอดทดลอง ก่อนเติมสารตัวอย่าง การละลายในกรดซัลฟูริกเข้มข้น จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง คือ มีความร้อนเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงของสี หรือมีการเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้น